สวัสดีครับ พบกับพี่หนึ่ง Up to Gu อีกแล้ววันนี้เราก็จะมา play เกม ซึ่งเกมวันนี้เราก็จะมาอยู่กับ Pokemon tcg Live นะครับผม ซึ่งวันนี้ ก็มาอยู่กับ deck พิกาจูใกล้ถึงวันแข่ง Master Ball แล้วนะครับเราก็จะมาดู deck นี้อ่าบอกเลยว่าเป็น deck ที่ อ่าหลายๆคนเนี่ย ต้องอยากเล่นแน่ๆอ่าส่วน deck list ของพี่หนึ่งก็จะประมาณนี้ครับ นี่ ก็จะใส่เป็นอ่าพิกาจู เทรัสตัลสองคู่ครับผมเอ้ยสองตัว แล้วก็มีเจ้าแมงมุม นี่แมงมุมจอยทิกอ่าตอนนี้ชื่อชื่อภาษาไทยจำไม่ได้เหมือนกันนะเออใส่สองตัวครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้ไปด้วยนะครับผม เอาไว้โจมตีริซาดอนได้ครับ ถ้าโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามมี ability อ่าก็จะโจมตีบวกอีก ห้าสิบ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับผมอ่าก็คูณ สอง เข้าไปเป็น สามร้อยหกสิบ นะครับผมอ่ะต่อไปก็จะเป็น list ก็จะประมาณนี้ครับ ใส่เป็นอาคามัสึสี่ครับคำสั่งบอสสี่และเป็น เปปเปอร์สี่ครับนันจโมสองแล้วก็ใส่ เอสเปกเป็นพามแคชเชอร์นั่นเองครับ ส่วนพลังงานนะครับก็จะเป็นสีเขียว ห้า สีเหลือง ห้า เหล็ก สอง และก็เป็นพลังจิต สอง ใบครับ เอาไว้ให้ปิ๊ปปี้ของลิเลียเนี่ยโจมตีได้ด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะมา play เกมกันนะครับผม ซึ่ง deck นี้อยู่ในโหมดของ deck aggro นะครับผมคือ run แบบเร็วๆเลยนะครับผมเป็นกึ่ง deck turbo นั่นเองครับโจมตีอย่างรวดเร็ว แล้วก็ item สำหรับเก็บของขึ้นมาเนี่ยจะค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเน้นการเก็บสองไพ่ไปเรื่อยๆนะครับ ด้วยความสามารถของปิกาจูเนี่ยเมื่อเขาโดนโจมตีจนหมดสภาพเนี่ยเขาจะไม่เขาจะไม่หมดสภาพครับเขาจะเหลือเลือดเอาไว้สิบนั่นเอง ก็ทำให้ deck นี้สามารถ ค่อนข้างที่จะโค่นยากนิดนึงนะฮะ มาครับ ฝ่ายตรงข้ามเริ่มก่อนครับ มาดูว่าจะเป็น deck อะไรนะ โอ้ <laughs> มืออย่างงี้แล้วนะ เป็นลาติอานขึ้นก่อนทำไมถึงไม่เป็นร่างแรกล่ะ มาเป็นร่างนี้ได้ยังไง ฝั่งตรงข้ามเป็น โซโลอาร์ครับ ถ้าได้ Nest Ball หรือว่าบอลอะไรก็ตามเนี่ยสักหนึ่งลูกเนี่ยก็จะสามารถเล่นได้ละ อืม แล้วถ้าฝ่ายตรงข้ามเป็นโซโลอาร์คเนี่ยเราสามารถใช้เจ้าตัวนี้โจมตีได้ด้วยนะ เพราะว่าโซโลอาร์คเขาแพ้ แพ้พืชฮะ แล้วเขาก็มีความสามารถด้วย อืม เข้าสู่ turn ของพี่หนึ่งครับ มี Nest Ball พอดีครับ แล้วก็เป็นมิไรดอนครับ เราก็จะเริ่ม launch เลยครับ มิเลดอนก็จะเป็นตัวนี้มากับเอ่อมิเลดอนครับเดี๋ยวปูบอร์ดก่อน แล้วก็จะมีพิกาจูแล้วหนึ่งตัว แล้วก็มิเลดอนเนี่ยแชมป์แดม unit ครับหามาอีกหนึ่งตัว น่าจะเป็นแขนเหล็กมา ถ้าไม่โวก็จะโดนตี ปึ๊บ ไปครับ มาดูกันว่า จะได้ตีไหมโซลาร์ จะได้ตีโซลาร์สักตัวไหม มาครับโอ้โหของครบเลย ไปแบบนี้ดีกว่าปึ๊บแล้วก็นี่นะฮะ มาครับ ลุ้น ถ้าเขาได้โตโซโลอาร์ค ก็ก็จะตีได้แหละแต่ว่าตีไม่ได้แรงมาก แถมเราใช้ตัวนี้ตีได้ด้วยนะอืมใช้ตัวนี้ตีได้ด้วย ตีได้หมดทุกตัวเลย ถ้าเกิดว่าเขาไม่โตเนี่ยเราก็จะเอาแขนเหล็กขึ้นไปแอมเลยนะฮะ อืมเครื่องขยายขอบใจหลายอืม โอ้โตสองตัวเลยฮะแต่ยังไม่มี energy ครับและนั่นจะโม้เลย จังหวะนี้ก็ ก็เล่นได้นะครับเรามีนันจาโมเหมือนกัน
ห้าสองห้าสองห้าสอง
แล้วก็มีนี่ด้วย
สาม
แต่ตอนนี้ท่าตีของเขาน่าจะมีแค่ท่าเดียวครับเป็นท่า เป็นท่านี้ฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตร ทิ้งเนสบอลครับใช้แลกเปลี่ยน ยังไม่ได้ติดพลังงานและไม่มีพลังงานในตำแหน่งทิ้งการครับอาจจะ ยังไม่ได้ติดพลังงานใน turn นี้หรือเปล่า โอเคจบ turn นะฮะ แคปซูลครับปึ๊บ ตอนเนี้ย เอ่อเราสามารถทำได้หลาย way เลย เดี๋ยวเว้นเป็น way นี้แล้วกัน นี่ครับ เอาแมงมุมมา ก็ขอพลังงานอะไรก็ได้อีกสักอย่างหนึ่ง ติดพลังงานไว้ติดนี้ไว้ก่อน
ตัวตัวรี่
ขอพลังงานอะไรก็ได้อีกสักอย่างหนึ่งอ่าได้แล้ว อืม ติดนี่ฮะ ก็ตีได้เลยครับสองร้อย damage อืม ถ้าติดพลังงานไฟฟ้าจะตีแรงกว่าเดิมนะแต่ว่า เราไม่มีพลังงานไฟฟ้าไง โอ้แต่เหมือนว่ามี Prime Catcher เราน่าจะตีตัวนี้เนาะไม่เป็นไรเล่นพลาด เอาไปก่อนครับสองร้อย damage แล้วเราก็ขึ้นไปแอมเอาสามไพ่ก็ได้ <laughs> ต้องเป็นพลังงานไฟฟ้านะ แล้วก็ลืมสังเกตว่าตรงนี้ต้องเป็น Energy ไฟฟ้าด้วย เน้นพลาดเลย
ใครเป็นครู
มาแล้วฮะ เขาจะขึ้นมา แต่เขายังไม่ได้ติดพลังงานเลยนะ อ๋อ ใช้เป็น Hyper Aroma ครับ หยิบร่างวิวัฒนาการสามตัว ขึ้นมือ อืม เป็น stage หนึ่งนะ
เฮ้ย
เอาร่างหนึ่งมาได้สามตัว
เรานี่หว่า
ก็เหมาะกับ deck โซลาร์ดีนะ
ไม่รู้ไป
ใช้เป็นแลกเปลี่ยนครับ โหซูโบมิ ยังไม่ได้ติดพลังงานเลยนะ อืม ถ้า จริงๆ ถ้าเขา ตีมา แล้วก็ขึ้นไปแอมได้ เราได้สามไพ่ Disdevolution ครับ ทิ้ง Disdevolution นำพลังงานสองใบขึ้นมือ แต่รู้ไม่รู้ว่าจะติดไว้ที่ตัวไหนนะ ใช้เทรดครับ ทิ้งพลังงานหนึ่งใบ ตอนนี้พลังงานมีพลังงานในตำแหน่งทิ้งการ์ดละ เหลือแค่ เหลือแค่ขึ้นมาครับ ทิ้งเนสบอล เหลือเทรดอีกหนึ่งครั้งครับ จะขึ้นได้ไหม
ไปตี
น่าจะยังขึ้นไม่ได้หรือเปล่า
เพื่อนเพื่อนมานี่หน่อยมานี่หน่อยเรียกรวมเรียกรวม แต่คนนี้เพื่อนเรานะ เอ้าเอ้า
ตอนนี้
นอนอยู่เฉย
ติดพลังงานหนึ่งใบ โอ้แปลว่า แปลว่าขวดบวกพลังของเอ็นไม่ขึ้นมือเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ย เราถ้าเราจะเล่น แบบอ่า ขี้โกงหน่อยเนี่ย แล้วก็ แอมตัวนี้ไปเลย จบจบ อืม งั้นเป็นอาคามัสึครับ เป็นอันนี้แล้วก็นี้ อันนี้ขึ้นมือครับ อันนี้ ติดนี่ไว้ ก็ ติดพลังงานนี้แล้วแอมตัวนี้ดีกว่า เพราะว่าแอมเราจะ damage เราจะ ร้อยสี่สิบ ตายพอดี อืม สองไพ่ดีกว่า เพราะว่า ยังไงแล้ว เรายังมีใบด่างเหล็กที่สามารถโจมตี แพ้ธาตุได้อยู่ โจมตีไปที่จุดอ่อนได้อยู่นะฮะ อ่าโซโลอาร์คครับ ดูซิว่าเขาจะตีท่าไหนน่าจะเป็นตีท่านี้ครับเก้าสิบ เก้าสิบ ถ้าตีท่านี้ เราก็จะเอา แขนเหล็กลงมาแล้วก็เอาแมงมุมขึ้นไปตี
ข้าว ให้เขาเล่นเปล่า
แล้วเราก็จะ ติดพลังงานกับปิกาจูรอไว้
คนเดียว
ตอนนี้มือเขาสิบสองเลยนะ เยอะมาก เขาน่าจะอยากนันจโมะเราเนาะเพราะว่า น่าจะวันนี้นันจโมะน่าจะดีที่สุด โอ้โหมือสิบสี่ใบ <laughs> Counter Catcher ครับ แล้วก็เอาเป็นลาติอาร์ตขึ้นไปครับเพราะว่าลาติอาร์ตแพ้ แพ้ต่อสู้นะฮะ
ผมยังไม่รู้จัก
แล้วก็ใช้ขวด เอ็น ครับติดพลังงาน นันจโมะด้วยหรือเปล่าถ้านันจโมะนี่จะครบสูตรเลย เพราะว่าใช้เป็น Counter Catcher ไปแล้ว หรืออาจจะเสียดายการ์ดในมือหรือเปล่านะฮะ ไม่ทราบได้เลย แต่จริงๆ เขาตีท่านี้เขาก็จะตีเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ damage ก็จะคูณสองแล้วก็สามารถทิ้งมาได้ทิ้ง damage มาที่แถวหลังพี่หนึ่งได้อีกหนึ่งตัวครับแต่ว่าไม่สามารถทิ้งไปที่ปิกาจูได้นะ น่าจะทิ้งไปที่ตัวอื่นนะฮะ ถ้าทิ้งไปที่ปิกาจูนี่คือพลาดเลยเพราะว่าเทรัสตัลเนี่ยจะไม่ได้รับ damage ครับ ถ้าอยู่บน bench เนี่ยเขาจะไม่ได้รับ damage จากท่าต่อสู้ เนี่ยเข้าทิ้งที่ปิกาจูจริงด้วย
ไม่รู้จักสักคนรู้จักแต่
ปิกาจูไม่ได้รับ damage ครับ เขาน่าจะลืมจุดนี้ไปนะครับ จริงๆอ่ะมันตกเป็นเป้าได้ครับแต่ว่า เขาจะไม่ได้รับ damage ครับ
เรียนไม่
อันนี้จังหวะนี้เนี่ยเขาเหลือสี่มือสิบสามใบขอนันจโมแล้วกันครับเพราะว่าพี่หนึ่งยังไงพี่หนึ่งก็ตีเขาหมดสภาพอยู่แล้ว
อืม
มาเหลือสี่ใบเท่ากันครับแล้วก็เรามีอาคามัสึด้วย อืม งั้นขอตายยากๆหน่อยแล้วกัน มา ว้ายติดไปกับ <laughs> ขี่ไปกับโปเกมอนมีเป็นทางการได้ไง แล้วก็ใช้เป็นอันนี้ฮะ อ่า ไม่มีงั้นเป็นมิวมาวางแล้วกัน ขอ restart หนึ่งทีครับ
ไปเราไปเล่นก่อน
โอเคโจมตีเลยครับสามร้อยหกสิบ damage
ให้ครูทำงานเดี๋ยวครู
อืม
ครูอู้งานวะ
เหลือสองไพ่ครับ
ครูอู้งาน
โอ้โหคิจิคิกิสึอยู่นี่นี่เอง อยู่ในอยู่ในไพ่นี่เอง
งาน
ตอนนี้เขาน่าจะอยาก อยาก โอ้ถ้าเขาเล่นท่านี้เนี่ยเขาจะโดน แขนเหล็กตีตายนะครับ นอนจโมครับ อ่ายังยังคงเป็น ยังคงเป็นอาคามัสึที่ยังอยู่บนมือ ถ้าเขาเล่น ถ้าเขาใช้ ตัวนี้ตีเนี่ย พี่หนึ่งจะขึ้นไปสวนได้เลย เพราะตีหนึ่งร้อยสี่สิบ damage
เจ็ดหาตัว ไปเล่น
ก็ยังถือเป็น เขาต้องเอาโซลาร์ขึ้นมาตีนะฮะถ้าเอาโซลาร์ขึ้นมาตีเนี่ยพี่หนึ่งอาจจะปิดยาก ในกรณีนี้ถ้าเหลือสองใบเนี่ยถ้าเอาโซลาร์โซลาร์มาตีเนี่ยอาจจะง่ายกว่า
เอ้า
มาดูกันว่าเขาจะเล่นเป็นเพย์ไหนนะครับ
ใช่
อ่า
ว่างอะไรกันตอนนี้วะ
โปเกมอน N เนี่ยหนีฟรีครับ ปราสาทของ N ฮะ อ่าขึ้นมาตีแล้วครับ น่าจะเป็นตีเคาะแต่ตีเคาะก็ไม่ตายนะครับเพราะว่า เขาจะเป็นเก้าสิบ damage ครับ พี่หนึ่งก็ใช้แมงมุมตีสวนได้เลย
โอเคน่าจะกลัว
ไม่ตายครับพี่หนึ่งก็จะตีสวนชนะเลยเหมือนกัน เรียบร้อยครับ ก็ ประมาณนี้กับเด็กพิกาจูอ่ะเดี๋ยวเราเล่นกันอีกรอบหนึ่ง มาเรามาดูกัน ต่อในแมตต์ต่อไปฮะ
ไม่หลับเลย
มาครับ
ไม่หลับ
โอ้โหไม่เคยได้เลือกเลย <laughs> ไม่เคยได้เลือกเลยเลือกหัวออกก้อยเลือกก้อยออกหัวหมดเลย ฝ่ายตรงข้ามเลือกว่าจะเล่นก่อนหรือไม่ แต่น้อยเด็กนักนะครับที่จะเริ่มเล่นก่อนเนี่ยในยุคนี้นะ ส่วนใหญ่จะเน้นไป เล่นหลังเป็นซะส่วนใหญ่ ได้เล่นก่อนอีกแล้ว <laughs> เออฝ่ายตรงข้ามเลือกเล่มหลังอีกแล้วฮะ และเปิดมิวแบบนี้ เปิดมิวแบบนี้ ได้มูลิแกนหนึ่งใบครับ น่าจะเป็นซาเชียน ไม่ใช่ น่าจะเป็น ลูกาลูกัน เอ๊ะ มีไฟฟ้าด้วย เด็กอะไรนะ แต่ว่าเห็นเห็นเทคการ์ดเขาละ เป็นเอสเปคครับ เอสเปคที่กัน โปเกมอน ที่มีกฎ อ่าการโปเกมอนไร้กฎครับ เป็นช้าง เจอช้างเขาแล้วฮะ และเราไม่มีอะไรเลย อืม ทำอะไรไม่ได้เลยฮะ โอ้โห ยังทำอะไรไม่ได้นะ งั้นติดพลังงานไปก่อน แล้วก็ ติดนี่ไหมอะ จบเทอมไปก่อน เจอช้างโม่ครับ ช้างโม่ที่น่า น่าจะติดเป็นฟ้าคะนองข้างมันด้วยหรือเปล่า หรือว่าเป็นฟ้าคะนองข้างที่มีช้างโม่ มองได้หลายมุมนะ <laughs> ตาหน้าถ้าเขาไม่ทำอะไรเนี่ยจะอาคามาสื่อแล้วตีแล้วนะ อ่าวางเป็น อินิอินูครับ แล้วก็เป็นช้างโม่อีกหนึ่งตัวครับ เนสบอลครับ จะเป็นอะไร นี่คือ อ๋อ เป็นท่าต่อสู้ บอกเกียร์ สามจุดศูนย์ ดูซิได้อะไร หรือว่าไม่ได้อะไรเลยเหมือนเรา เมื่อกี้เราก็ไม่ได้อะไรเลย ได้เป็นคำสั่งบอลมา ยังไม่มีพลังงานติดนะครับ ติดแล้วหนึ่งใบ เธอหน้าขอสวนก่อนครับ หนึ่งร้อยหกสิบ ครับ กับ คูณสองด้วย เล่นแบบง่ายๆเลยฮะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ ตายเลย เล่นแบบง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะ มือเขาแบบนี้ นี่ครับ วางปิกาจูด้วยหนึ่งตัว และ Genome Hack ครับ ตีท่าหนึ่งร้อยหกสิบครับ ออกไปสามร้อยยี่สิบฮะ มาครับ มือสองใบฮะ <laughs> มือสามใบ
ลบแล้วลบแล้ว
ติดพลังงานครับ และท่าของเขาคือทิ้งการ์ด และคำสั่งบอสมา แล้วก็ทิ้งการ์ดหนึ่งใบครับ ไม่มีอะไร แล้วก็เนสบอลครับ หยิบเป็น ลาติอาร์ตครับ <laughs> เราจะทรมานเขาอย่างช้าๆนะฮะ ด้วยการ Genome Hack และตีไปเรื่อยๆครับ ก็จะตีเป็นสองร้อยสี่สิบครับ ไปฮะ Genome Hack ครับ โดนด้วยเก้าสิบไม่เป็นไรฮะ เป็นการกระทำที่ค่อนข้างอุกอาจนะฮะ <laughs> เขาเหลือใบเดียวครับ มาฮะ
อ๋อ
สู้สุดใจครับ ลุยเลยฮะ
ไอ้ที่
ใบเดียว เราก็ติดพลังงานไปเรื่อยๆครับ มาเขาสู้สุดใจแล้วก็สู้สุดใจ ติดปิกาจูไป แล้วเราก็ Genome Hack ฮะ ตีไป
เดี๋ยวแล้วอันด้านไหนใคร อันด้านไหนใคร
เป็น เป็น show match ที่ดูไม่เป็น show match เท่าไหร่ อะไรกันครับเนี่ย
ลบแล้วลบแล้ว
เราก็แค่ Genome Hack ไปเรื่อยๆ นี่เราก็ตีได้นะ ตีร้อยสี่สิบเนี่ย เพราะเขาแพ้แพ้จิตทั้งหมดเลย อ่าครับ ติดพลังงานครับ เราก็จะ Genome Hack เหมือนเดิมครับ แล้วก็ติดตัวนี้ไปก่อน ปิ๊ปปี้ไม่ต้องวางก็ได้ครับ แล้วก็ Genome Hack ร้อยสี่สิบครับ นี่เนี่ย
เฮ้ยทำไมอะไรมันไม่ใช่ของวะ
<laughs> รู้สึกสงสารแล้วนะ แก้อะไรทันไหม โอ้โห โอเคครับ น่าจะปิดเกมละ ปิดเกมด้วย Genome Hack ฮะ เหมือนเดิม ไปครับ เออ คือเราก็สงสารเขาแหละมืออย่างนั้นนะแต่จริงๆมือเราก็น่าสงสารนะ ต้นเกม แค่เรามี support ให้เราสามารถติดจี้ได้เท่านั้นเอง ก็จะประมาณนี้แล้วกัน <laughs> เห็นวิธีการตั้งบอร์ดวิธีการเล่นแล้วในในแมตช์แรกแล้วกันดูแมตช์แรกซะส่วนใหญ่แล้วกันนะครับ ก็จะประมาณนี้ฮะก็จะมีตัวนี้เอาไว้เซอร์ไพรส์ได้นะ แต่อย่าลืมนะ ติดพลังงานไฟฟ้าด้วยนะ ไม่งั้นจะไม่บวก แปดสิบ นะ เหมือนพี่หนึ่งอะ <laughs> โจมตีแค่ สองร้อย เขินเลย เออ อ่ะ ประมาณนี้ครับ ก็สามารถเอา list ไปปรับใช้ได้นะ จริงๆแล้วยังมีอีกหลายรูปรูปรูปแบบมากๆเลยสำหรับการเล่น list นี้นะครับผม อ่ายังมีอีกหลายรูปแบบเลยสำหรับ deck ปิกาจูยังสามารถปรับได้แล้วแต่คนชอบเลย จะชอบแบบอ่าอาจจะใส่บางตัวเข้ามาหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็แล้วแต่หรือว่าถ้าใครชอบ list นี้เลยก็สามารถอ่า copy รหัส deck นะครับผมที่อยู่ใน description เนี่ยไปใส่ในเว็บ Official ได้เลย เดี๋ยวจะทำตัวรหัส deck เอาไว้ให้นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับ deck พิกาชูนะครับผมอ่านี่ก็จะเป็นเป็นอีกหนึ่ง deck ละกันที่เป็น deck ที่รวดเร็ว แต่ว่าท้ายเกมเนี่ยถ้าเราถ้าเราปิดเขาไม่ได้เนี่ยเราอาจจะแพ้ได้นะครับผมอ่าโอเคสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่หนึ่ง Up to Gu ด้วยสำหรับในคลิปหน้าพี่หนึ่งจะเอา deck อะไรมาเล่นให้ดูนั้นอย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ